รอยคีนนะครับตำนานกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความสงสัยกับการที่ กราบสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iStadium Football Variety ช่องที่รวบรวมสาระกีฬาต่างๆไว้มากมายก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาภายในคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกผมด้วยนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีหรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากสนับสนุนช่องเราก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่ igamestadium@gmail.com ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ใหม่บ้านเดี่ยวโครงการบ้านโพวิวบ้านโพซอย 10 จังหวัดตรังฟังก์ชันครบสวยงามคุณภาพดีกับที่สุดของทำเลทองเดินทางสะดวกสบายใกล้เมืองบ้านที่คุ้มค่าสำหรับคุณ ไม่พอใจอะไรคีลิยัน เอ็มบัปเป้ทะเลาะหลุยส์ เอลิเก้หลังเกมเจ๊าเกรมองฟุต คีลิยัน เอ็มบัปเป้กับหลุยส์ เอลิเก้นะครับมีปากเสียงกันหลังจากจบเกมที่เจ๊าเกรมองฟุตโดยนี่เป็นอีกครั้งแล้วนะครับที่ทั้งคู่ตกเป็นประเด็นเรื่องความบาดหมางระหว่างกันและกัน คีลิยัน เอ็มบัปเป้นะครับกองหน้าคนดังของปารีสแซงต์แชร์แมงกับหลุยส์ เอลิเก้เทรนเนอร์ของทีมโต้เถียงกันหลังพวกเขานะครับทำได้เพียงแค่เปิดลังปาร์คเดอะแปงเสมอกับเกรมองฟุต 1-1 ในเกมลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อวันเสาร์ที่ 6 เมษายนที่ผ่านมานัดนี้นะครับเอลิเก้จัดทีมแบบผสมผสานระหว่างตัวจริงและตัวสำรองเพราะว่ามีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรกกับบาร์เซโลนารออยู่ในวันที่ 10 เมษายนนี้แต่พอทีมเยือนขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่ 32 แล้วนั้นเขาก็ส่งแกนหลักหลายรายลงมาโดยหนึ่งในนั้นก็คือคีลิยัน เอ็มบัปเป้ที่โดนเปลี่ยนตัวลงสนามในนาทีที่ 67 ก่อนสุดท้ายนะครับเปแอสเชจะได้ประตูตีเสมอจากกอนซาโล รามอสในช่วง 5 นาทีสุดท้ายของเกม ทั้งนี้นะครับหลังจบเกมแล้วนั้นเอ็มบัปเป้ถูกจับภาพได้ว่าเข้าไปคุยบางอย่างกับเอลิเก้โดยสีหน้าไม่พอใจในระดับหนึ่งซึ่งกุนซือชาวสเปนิชก็ตอบกลับไปแต่มันก็ไม่ได้ทำให้ดาวเตะเลือดน้ำหอมพอใจอยู่ดีเพราะเขายังบ่นต่อในตอนที่เดินออกนอกสนาม สำหรับเอ็มบัปเป้กับเอลิเก้ตกเป็นประเด็นว่าแตกหักกันในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาพอพักหลังมานี้เอลิเก้มักจะไม่ใช้งานเอ็มบัปเป้แบบครบ 90 นาทีทั้งที่เขาถือเป็นสตาร์ดังของทีมโดยทางเอลิเก้นะครับให้สาเหตุว่าต้องการให้ทีมปรับตัวได้ในยามที่ไม่มีเอ็มบัปเป้ให้ได้จากการที่เอ็มบัปเป้นะครับมีข่าวเกี่ยวกับการเตรียมย้ายออกจากทีมอย่างต่อเนื่อง ติดหนี้บุญคุณแจ็ค กรีลิชเผยสาเหตุที่พาก้าวผ่านช่วงเวลาอันน่าเลวร้าย แจ็ค กรีลิชนะครับเปิดใจถึงปัญหาสภาพจิตใจพร้อมขอบคุณเป๊ป กัวเดียโอลาที่ทำให้เขาผ่านช่วงเวลาอันน่าแสนยากลำบากมาได้ แจ็ค กรีลิชนะครับดาวเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ประสบปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งในซีซั่นนี้จนทำให้ไม่สามารถเข็นฟอร์มเก่งของตัวเองออกมาได้โดยเขาทำได้เพียง3ประตูกับ1แอสซิสต์ตลอดการเล่นทั้งหมด17นัดในเวทีพรีเมียร์ลีก ทั้งนี้นะครับดาวเตะวัย 28 ปีได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อดังแดนผู้ดีอย่างเดลิเมลเกี่ยวกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นรวมถึงขอบคุณกุนซือชาวสเปนิชที่ช่วยทำให้เขาผ่านพ้นช่วงเวลาที่แสนยากลำบากมาได้ คนเดียวที่จะสามารถลงไปและทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการในทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาก็คือเลโอเนล เมสซี่ซึ่งเป็นสิ่งที่เข้าใจได้คุณไม่สามารถเอาชนะในสิ่งที่ผู้จัดการทีมทำได้เขาเป็นผู้จัดการทีมที่น่าทึ่งเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและมีจิตใจที่ดีเช่นกันกิริตกล่าว หลายครั้งในฤดูกาลนี้ผมมีปัญหาส่วนตัวเล็กน้อยและเขาก็อยู่เคียงข้างผมมาตลอดผมเป็นหนี้บุญคุณเขามากๆเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและเป็นผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยมีมาโดยส่วนตัวแล้วมันเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากมากสำหรับผมหลังจากผ่านจุดสูงสุดเมื่อปีที่แล้วผมได้คุยกับผู้จัดการทีมหลายครั้งและเขาก็ดีกับผมมากๆผมเป็นหนี้บุญคุณเขาและผมต้องการที่จะตอบแทนเขาโดยผลงานของผมและของทีมผมได้คุยกับเพื่อนๆในห้องแต่งตัวทุกวันผมรู้ว่าผมสำคัญกับทีมแค่ไหนผมได้คุยกับผู้จัดการทีมและช่วงท้ายฤดูกาลก่อนคุณก็ได้เห็นกันแล้วว่าผู้จัดการทีมส่งผมลงมาเล่นมากแค่ไหน เมาอะไรหรือเปล่า รอยคีนสุดงง เอริกเทนฮากภูมิใจ หลังแมนยูเจ๊าลิเวอร์พูล รอยคีนนะครับยอมรับไม่เข้าใจว่าทำไมเอริกเทนฮากถึงให้สัมภาษณ์เชิงภูมิใจกับผลงานของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังเจ๊ากับลิเวอร์พูลในนัดล่าสุดพร้อมบอกว่าตอนนี้ปีศาจแดงเล่นเหมือนเป็นทีมเล็กเลย รอยคีนนะครับตำนานกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความสงสัยกับการที่เอริกเทนฮากให้สัมภาษณ์เชิงภูมิใจกับฟอร์มของทัพปีศาจแดงในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดเสมอกับลิเวอร์พูล2-2 เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายนที่ผ่านมา ก่อนลงในเกมนี้หลายคนมองว่านะครับลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะชนะสูง เมื่อพิจารณาถึงฟอร์มโดยรวมแต่สุดท้ายนะครับกลายเป็นว่าทั้งสองทีมต้องแบ่งแต้มกันไปโดยช่วงครึ่งแรกนะครับหงแดงครองเกมได้เหนือกว่าอย่างชัดเจนซึ่งหลังจบเกมแล้วนั้นนะครับเอริกเทนฮากชมลูกทีมที่ทำผลงานได้ดีในช่วงครึ่งหลังพร้อมยืนยันว่าปีศาจแดงกำลังเล่นกันได้ดีขึ้นและมีศักยภาพที่จะไปได้สวยด้วย รอยคีนเผยว่านะครับฟังนะผมมั่นใจเลยว่าหลังจากจบเกมนี้ไปแล้วเขาคงซดไวน์ทันที2แก้วแน่ๆผมไม่รู้หรอกว่าไวน์ที่เขาดื่มมันมีฤทธิ์แรงแค่ไหนแต่เขาดูฮึกเหิมกันเลยทีเดียวซึ่งผมคงต้องนับถือเขาสำหรับในเรื่องนี้เพราะเขาเห็นบางอย่างที่ผมไม่เคยเห็นในตอนนี้ ผมไม่ได้กำลังจะบอกว่าสโมสรหรือนักเตะดาวรุ่งเหล่านี้ขาดศักยภาพที่จะไปได้ดีในอนาคต แต่ในแง่ของการที่จะขับเคี่ยวกับอาร์เซนอล แมนซิตี้ หรือลิเวอร์พูลต้องบอกเลยว่าพวกเขายังห่างชั้นจากทีมเหล่านี้อยู่เยอะ ตอนนี้พวกเขากำลังดวลกับแอสตันวิลล่า สเปอร์ เพื่อชิงอันดับที่ 4 และ 5 ซึ่งตอนนี้พวกเขายังตามหลัง 2 ทีมนั้นด้วยซ้ำ ดังนั้นผมเลยไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงมองโลกในแง่ดีได้บางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่าผมแก่นิดๆ และเป็นพวกอารมณ์เสียง่ายหน่อยๆก็ได้ เขาดูมีกำลังใจที่ดี แต่ผมไม่เห็นถึงฟอร์มที่น่าประทับใจเลย โอเคแล้วว่าแมนยูทำได้ 2 ประตูที่สวยๆ และพวกเขาก็กัดฟันสู้ได้ดี ผมต้องให้เครดิตกับเรื่องเหล่านี้ แต่ถ้าผมมองถึงภาพรวมที่ใหญ่กว่านี้ ผมคงไม่กล้าพูดหรอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังกลับมาแล้ว อดีตดาวเตะชาวไอริชนะครับเสริมต่อว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นกันไม่สมกับเป็นทีมใหญ่ด้วย ตอนนี้แมนยูเล่นกันเหมือนทีมกลางตาราง เหมือนเป็นทีมเล็กๆทีมหนึ่ง คุณไม่มีวันรู้ว่าจะเจอกับพวกเขาในสภาพไหน พลาดอีกแล้วเวอร์จิล ฟานไดเซ็งลิเวอร์พูลโดนแมนยูทำแสบ เวอร์จิล ฟานไดนะครับกองหลังทีมลิเวอร์พูลแสดงความผิดหวังที่หงแดงทำได้แค่เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2-2 ในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายนที่ผ่านมาทั้งที่มีโอกาสเปิดกว้างให้เก็บ 3 แต้มได้เห็น เวอร์จิล ฟานไดนะครับสตาร์ทีมชาติฮอลแลนด์มุ่งมั่นพาทีมบุกล้างอายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบเต็มที่เพื่อกลับไปรั้งตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกหลังแพ้เกมแดงเดือดรอบ 8 ทีมถ้วย FA ครับช่วงกลางเดือนก่อนและทั้งที่มีแววกำชัยเนื่องจากได้ประตูขึ้นนำในช่วงครึ่งแรกแต่ลงเอยแล้วหงแดงต้องไล่แบ่งแต้มซึ่งถือเป็นเกมที่น่าผิดหวัง มันรู้สึกเหมือนแพ้มันเป็นความผิดพลาดของเราอีกหนกองหลังร่างยักษ์เอ่ย เรามีโอกาสมากมายและเราน่าจะปิดเกมได้โชคร้ายที่ความผิดพลาดส่วนบุคคลเกิดขึ้นและมันเป็นประตูตีเสมอเรามีเวลามากมายที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่เราเร่งรีบมากเกินไป แม้จะตามหลัง2-1เรายังสร้างโอกาสได้มากอย่างน้อยเราน่าจะทำได้2ลูกในช่วงครึ่งแรกแต่ฟุตบอลเกิดเรื่องโชคร้ายได้แต่เราเปิดโอกาสให้พวกเขากลับมาได้ ต่อความผิดพลาดของควอนซ่านะครับกัปตันเรดแมชชีนเอ่ยว่าเขาไม่ควรก่อความผิดพลาดแต่มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนที่เล่นฟุตบอลและคุณทำได้แค่เรียนรู้กับมัน ใหม่บ้านเดี่ยวโครงการบ้านโพวิวบ้านโพซอย 10 จังหวัดตรังฟังก์ชันครบสวยงามคุณภาพดีกับที่สุดของทำเลทองเดินทางสะดวกสบายใกล้เมืองบ้านที่คุ้มค่าสำหรับคุณ กราบขอบพระคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับหากในคลิปนี้มีการอ่านออกเสียงผิดพลาดประการใดทางทีมงานต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ